สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เด้อครับผมครับ ที่พระธาตุโพนทองครับผม ครับพระธาตุโพนทอง อยู่ ทางเขาอุดรครับผมครับ
มาแก้บนเนาะ
มื้อนี้มาแก้บนเด้อครับพี่น้องมาแก้บนครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่ครับผม ไข่50แผงครับผม
3 เดือนมาหนึ่งครั้ง
ครับ
ค่ะ 3 ปีแล้วเนาะ
แมนเฮ็ดมา3 ปีแล้วเด้อครับผมครับ
ค่ะขอบคุณแม่ FC นะที่เพิ่น ซอยไข่ไก่มาเนาะ
ครับผม
แม่ FC ค่ะ
ครับ แม่ FC ครับผมเพิ่นซอยไข่ไก่มา
เพิ่นจำได้
ครับ เพิ่นติดตามเนาะเพิ่นรู้ว่า ครบ3 เดือนพอดีที่น้ำเชียกับเก่ามาเชียจะมาครับ
ค่ะ โอ้ยโอ้ยลมลม
โอ้ลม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 ฝนก็จะตกเพราะฝนครับผม
ลม
ครับพี่น้องเนาะ ฝนก็จะมาแล้ว เอา คลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับผมครับ มา แก้บนแล้วก็จะมีแนวทางตัวเลขมาฝากพี่น้อง FC เป็นเลข ชุด สองสำนักที่ว่าชนกันครับผม ว่าหันกอมาเชียร์กับเฮ็ดคือกันได้อครับผมเลขผู้ใหญ่ใจดีกับพ่อเซียนหนองคายครับพี่น้องครับ ว่าหันกับ46ตรงๆเหรอครับผม46ตรงๆครับ เส้นทางนี่ถ้าเพิ่นผ่านเพิ่นก็จะให้ความเคารพปู่เพิ่นจะบีบแต่ได้ครับผม ครับขอทาง ครับเอา ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบพระคุณนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีครับผมครับมาครบบนล่างร่วมไปถึง พ่อเซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะพ่อเซียนหนองคายครับ เอา มีเลขทูบนำ จุดเลขทูบนำบ่ <laughs> ยังไม่เชื่อ เอาล่อเลขทูบกันได้ครับผม
งามงาม
ครับ ขอขอบพระคุณ
เดี๋ยวไปก็เห็นแล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีครับผมพ่อเซียนหนองคายครับ
งามบ่เขา
แม่น
ตาม่องเกื้องอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
เอ้า
จักหาอยู่ใส่ดอก
น้ำเชี่ยเป็นแค่ยังเลขตัวแรกแตกแล้วก็มีเลขตัวต่อมาอยู่ เดี๋ยวจะคอยมาเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวคอยมาเบิ่งนะคะท่านผู้ชม
ครับ ไป รับชมรับฟังกันครับผม เลข ผู้ใหญ่ใจดีกับพ่อเซียนหนองคาย ชนกันตัวไหนครับผมคัดเหลือจากตัว พี่น้อง อย่าลืมนะครับผมคลิปนี้ก็มาเชียร์จิตตัดให้หน่อยลง โดยอาศัยเลขของผู้ดับ ศรีสะเกษมาตัดเอาน้ำครับผม ครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมครับสองสำนักที่ว่านี้ก็คือ ผู้ใหญ่ใจดีและพ่อเซียนหนองคายครับผม ว่าหันเพิ่นกับชนกันครับแล้วก็ประกบคู่กับเขาพร้อมครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ชนกันครับผมมีจุดตัวใดแน่ชนกัน เดี๋ยวจะมีพิเศษให้ได้ครับผมก็ไม่เชื่อจิต ตัดให้พี่น้องซี่แบบแข็งๆเลยครับผม นี่คืองวดว่าหันได้ครับพี่น้อง สองสำนักนี่ครับสังเกตเลขเพิ่น ชนกันครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมีอีก ชุดที่ว่างวดว่างหันที่ชนกัน ชนกัน5ตัวนี่คืองวดว่างหันได้ครับพี่น้องงวดว่างหัน ดึงออกมาก็ได้10คู่ครับผม46ตรงๆครับ เอามาเบิ่งกันครับพี่น้องงวดนี้เพิ่นจะชนกันตัวใดแน่ผู้ใหญ่ใจดีและเซียนหนองคายครับผม
อันนี้เก็บเนาะ
ครับผมอันนี้คือชุดเต็มนะครับผมนี่ชุดเต็มผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ชุดเต็มเซียนหนองคายครับผมให้พี่น้อง FC เบิ่ง
นี่บ่เท่า
แม่นทั้งสองสำนักนี้ ชุดเต็ม มาเบิ่งตัวชนกันครับผมบัดนี้ มาเบิ่งตัวชนกัน
เอานี่เอาไหมเอาไหมค่ะนะ
ครับ
นี่ค่ะชุดเต็มเพิ่นเนาะ
ชุดเต็มงวดบ่หัน
ค่ะ
ครับผู้ใหญ่ใจดีเป็นเขาอยู่แล้วครับผมครับ46
อันนี้พอเซียนหนองคายต้องเบิ่งอยู่นี่
แม่น
ค่ะ แต่ว่า FC เก่งนี่เถาไปตัดเอา
ครับ นี่ก็มาเชื่อก็จะตัดให้กันครับผมในคลิปนี้
ค่ะ มา
นี่คืองวดใหม่ครับผมนี่ชุดเต็มแคปไว้เบิ้งเลยครับผม
ค่ะ
ชนตัวใดเดี๋ยวก็มาเชื่อเขียนให้แล้วด้วยครับผม
เอา
ชน5ตัวเหมือนเดิม
นี่ค่ะ
ชน5ตัวเหมือนเดิม บางหันกับชน5ตัวแม่น
นี่บอก
เอา เลขบนหรือเลขล่างอยู่ในนี่แหละครับผมครับ
ตัวใดแน่เท่าที่ขีดบัดนี้
บัดนี้ครับพี่น้องเนาะที่ลงคลิปไป ปูศรีสะเกษได้ครับผมครับปูศรีสะเกษ
ค่ะ
ดับ หาครับพี่น้องเนาะ
นี่เอาออกที่เท่า
ครับ ดับหาก็คือ ตัดหาออกเลยครับผม
ตัดนี่ได้บ่
แม่นตัดที่ลงประกบคู่น้ำเลย ตัดหาออกไปเลย10หางสิครับผม15 45 57 56ครับผม56อีกตัวหนึ่งเนาะ เอาเหลือจะคู่ครับผมบาทนี้
เอาเหลือค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
14
14 17
ครับ
16
ครับ
46 47 76
บนล่างเด้อครับผมนี่
6คู่ค่ะ
แม่น คุ้มแล้วครับพี่น้อง6คู่นี่
เหลือ6คู่
6คู่บนล่าง
ค่ะ
นี่นะครับ
นี่บ่ขีดบ่นี่
พิจารณาเบิ่ง ว่าต้องขีดกระแดมเชื่ออันนี้ไว้ของผู้ใหญ่ใจดีเป็น
ค่ะ
ต้นฉบับเพิ่นไว้ อันนี้คือชุดเน้นชนกันครับผมสองสำนักแล้วก็มาตัด
ค่ะ
ดับให้ จากปูศรีสะเกษได้ครับผม มันเชื่อขีดหายตัวใดตัวเทิงตัดห้าออกไปเลยเนาะ นี่ครับผม เหลือเลข4ตัววิ่นกันก็จะได้6คู่นี่แหละครับ
นี่เลยค่ะของพ่อเซียนหนองคายนี่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเลข นี่เพิ่นค่ะ
ครับ เอาพี่น้อง FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมครับเฮ็ดตามข้องเก่าครับผมเพิ่นเคยเข้าว่าหั่น
คือจังอันนี้ก็แปลกดีค่ะท่านผู้ชม มันมี6แล้วเพิ่นยังเอา6มาอีก
นี่แหละครับผม
ที่แท้เลขออก646 ค่ะ
แม่น เบิ้ล6อีหลีเนาะ โอ้สุดยอดเลยสูตรเพิ่น
โอ้คักเนาะ เซียนเพิ่นเฮ็ดสูตรแต่ละคนนี่แต่ละท่าน
ครับ
เก่งแตกต่างกันค่ะ ที่จริงว่ามันสั้น6แล้วเอาถิ่มดีกว่า
แม่น
เพราะว่าเลขอยู่นี่มันมี8ตัวจังซี่มันจะเหลืออยู่7ตัวจังซี่
ครับ
เพิ่นก็เอาเขามานำ
แม่น
บัดพ่อเอามาคันเฮาสังเกตเนาะเฮาวิเคราะห์ เลขเพิ่นดันมาออก2ตัว6เบิ่งดู
แม่นมา2ตัวเลย เด่นมาก
ก็แปลกอยู่ค่ะเซียนแต่ละท่านแต่อาจารย์เพิ่นก็มีฝีมือ
ครับ
เฮ็ดคักจนว่าหัวงอกพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเครียด
แม่น
เทิงเครียดเทิงทุกอย่างค่ะ
เฮ็ดบ่ถือก็ว่าให้อีกเนาะครับผม
เริ่มเชียร์ก็ กับเก่ามาเชียร์ก็เฮ็ดทุกอย่างว่าเป็นถาแต่เอาแต่น้ำเซียนค่ะ คือปรับเปลี่ยน
แม่น
สูตรนี่เซียนบางท่านเพิ่นก็บ่ออกนามเพิ่นก็สอนสูตรไว้ให้ ค่ะ จับต้นส้นไป ไล่ จังใดก็ บางเทื่อก็ทันบางเทื่อก็พลาดเนาะเฒ่า
ครับผม
ค่ะ
เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ มาครบบนล่าง2สำนักครับผม
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีและเซียนหนองคายเด้อครับผม ตัวเด่นตัวชนก็เห็นแล้วครับผมตัดดับปูศรีสะเกษออกครับผมถ้าปูดับอยู่ได้ครับพี่น้องถ้าพี่น้องว่าหามากก็เอาหมดนี่แหละครับผม
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
ครับ
นี่น้ำเชี่ยจะเทียบภาพร่วมให้ FC เบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ
งวดนี้ได้ครับผมนี่
นี่
ครับ
เก่ามาเชียร์เอาผู้ใหญ่ใจดีมาเทียบเลข
เซียนหนองคาย
เซียนหนองคายค่ะ เราก็เอามาตัดให้ FC ซึ่งตัวตัดเอามาจากปู่ศรีสะเกษค่ะ
ครับผม
แต่ว่าย้ำว่าปู่ศรีสะเกษงวดว่าหันเอาบ่อยู่คือ8ค่ะ
แม่น
ปู่เดินมายาวก็จริงค่ะท่านผู้ชมก็มีสะดุดบ้างเนาะ
ครับ
ค่ะงวดนี้ผันมาเป็นหาเด้อค่ะ
ได้หาเนาะลองเบิ่ง
ก็คือจะบ่ซ้ำดอกเนาะเฒ่า
คือสิบ่ดับผาดดอกผมงวดนี้ นี่แหละครับ
นี่ล่ะค่ะ
แคปหน้าจอหน้านี้ไว้ได้ครับผมตัดให้ครั้งแล้วครับพี่น้อง
ได้6คู่บนล่างเด้อค่ะ
ครับ
6คู่บนล่าง14 17 16 47 46 76ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมช่วงนี้ก็ล่อให้ธูปหมดครับผมครับอยู่ในช่วงถวายไข่ครับผมแล้วก็น้ำบริสุทธิ์กับปูด้วยครับผม
เลขศูนย์มา
สำหรับแนวทางตัวเลขครับพี่น้องเนาะตัดมาให้แล้วก็เหลืออยู่6คู่เด้อครับผม6คู่เน้นๆครับเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ตัดให้พี่น้องซี่แล้วครับ บนล่างนะครับผมครับบนล่างเน้นบนก็ได้ครับผมบนล่างครับ เอาเพื่อมาคือจังข้องเก่าครับพี่น้องครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภเป็นน้ำกัน แนวทางตัวเลขในคลิปนี้ครับผมกับเอาบุญมาฝากพี่น้อง FC ครับผม ครับ รวมบุญรวมอนุโมทนาน้ำกันเด้อครับผมครับ มาถวายไข่แก่บน ให้กับ องค์ปู่พระธาตุโพนทองครับผมครับ นี่นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ก็ เป็นแนวทาง มาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดี ชนกับพ่อเซียนหนองคายครับผมครับ ที่เด็ดสองสำนักนี่เถอะเผลอบ่ได้เด้อครับผมหลายท่านก็ว่าเลขหลายตัวบ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าพ่อเซียนหนองคายก็มาเชียร์ก็หาวิธีครับผมเฮ็ดให้หน่อยลงเด้อครับพี่น้องเนาะ6คู่เน้นๆในคลิปนี้ครับผม เอาท้ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับผมในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับมาเบิ่งถูกน้ำกัน ตัวหนาจักสิเป็นอีหยังเด้อครับผมแตกไป อาจจะเป็น2หรือเป็น4นะครับพี่น้อง431 231ครับผม ครับพิจารณาเบิ่งเอา